เบิ่งพี่น้อง หญ้าอันเจ้าชู้ หลายคักหลายแน่ เหลาเลย หลายแฮง งามบ่พี่น้องพุ้นน่ะ อีพ่ออีแม่ เหลาเลย งามคัก เอาไปลวกแซ่บๆ เลยพี่น้อง ลวกแซ่บ ให้อ่อนเหลาเลย งามคัก โอ้ย มันอยู่นำป่าตำแย ป่าตำแยพี่น้อง ตำแยมันตอดคนนะ หลายบ่พี่น้อง โอ้ย เอาส่ำนี้กะ กินปานใด ปาดเอาแต่ยอดมัน งามคัก พุ้นน่ะ เป็นแผงอยู่พี่น้อง งามอีหลี หอมหอมเลยพี่น้อง งามคัก แต่กี้หัวตะขึ้นใหม่ว่าซั่น อยากว่าซั่น บัดมันออกแล้ว โอ้ย บ่ปานใดพี่น้อง